โลสามนี่ฮอดอยู่แล้วครับผมพี่น้อง มันๆครับผม ตัวใหญ่ตัวงามอยู่ครับหกเจ็ดขีดอยู่ครับพี่น้อง พี่น้องเบิ่งตัวปลาครับผม มันจะห่างครับผม เดี๋ยวเปิดให้พี่น้องเบิ่งพร้อมกันเลยครับ โอ้ครับผม สวัสดีครับไทบ้านอิสานครับผม สวัสดีไอ้น้อง ตอนสายๆครับผม มื้อนี้ก็พามายามจั่นนี่ครับ หลังจากที่มื้อเช้านี่ครับผมผมยามไปแล้วครับผมก็ได้พออยู่พอกินอยู่ครับ แล้วพอดี มีเอื้อยเพื่อนมาหาหน่อไม้นะครับ เพื่อนเลย แวะไปบอกอยู่บ้านว่า จั่นผมลั่นสามสี่หลังเนี่ยแหละครับ สี่หลังแล้วครับ เพื่อนว่า แล้วเพื่อนก็บอกจุดมาครับ ผมก็จะบ่เลาะครับมื้อนี้ จะไปตรงจุดที่ เพื่อนบอกเลยครับ ว่ามันลั่นจุดใดก็พยายามจุดนั้นเลยครับพี่น้อง เบื้องหลังนะครับ ที่เพื่อนเว้านะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งครับผม โอ้ลั่นนะครับพี่น้อง ลั่นครับผม โอ้ย เอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ โอ้ครับ ปลาแน่นอนครับพี่น้องแบบนี้ ปลาแน่นอนครับผม เพราะว่าต้องเป็นปลาแน่นอนครับ โอ้เดี๋ยวครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยวขึ้นก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวผมขออนุญาต เก็บปลาก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกรอบครับผมว่าจะได้เก็บข้างๆฝั่งห้วยเลยครับ ตัวใหญ่ตัวงามอยู่ครับหกเจ็ดขีดอยู่ครับพี่น้อง เบิ่งจุดที่ซอกครับพี่น้อง ที่ เรียกว่ามันลั่นนะครับ ผมเข้าผิดทาง ฝนตกเมื่อคืนนี้ย่างคักครับพี่น้อง แต่ตอนนี้ก็ยัง ยังเที่ยผมเข้าสวนยางก็ มืดครับผม ลมสะโพกครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ ฝนแห้งและลั่นบ่ครับ เดี๋ยวเบิ่งกันครับผม ผมก็มาเบิ่งกันนะเนาะมีสองนี่ ก็ผมมีหยังเลยครับบ่ได้ลั่น โอ้นี่ครับพี่น้องนี่ครับผม ตรงงามอยู่ครับ ครับผม ให้คุณยายเก็บก่อนครับ จุดนึงครับพี่น้อง ตรงทางโค้งสวนพริกครับผมพันเบา นี่แหละครับ ตรงข้างสวนพริกนะครับผม ตอนนี้นี่แดดเปรี้ยงเลยครับผม เดี๋ยวบ่เกินห้านาทีครับผม มืด เพราะว่ามีมืดฝนก้อนใหญ่เลยครับ กำลังเคลื่อนมา ครับ เอาขึ้นแล้วครับเนาะ เนี่ยโว้ย ครับ เอ้า บ่มีหยังครับพี่น้อง ตัวนี้บ่มีหยังครับ สงสัยนกครับผม สงสัยนกนกมาเหยียบ มันเลยลั่นครับผม ไปหลังต่อไปครับพี่น้อง หลังนี้ครับพี่น้อง แต่เราก็บ่รู้ครับว่าหลังใดมันลั่นนะครับเพียงแต่ว่าเพิ่นไปบอกว่า มันลั่นผมก็ เพิ่นว่านำโค้งกันตรงนี้แล้วครับโค้ง โอ้อยู่นี่อีหลีครับผมนี่ครับ ลั่นครับพี่น้อง ครับผม มีแต้มมีตูบ่ล่ะครับเดี๋ยว ผมลงไปเอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งครับผม เดี๋ยวเอาขึ้นกันเลยครับพี่น้อง นี่ตืบอยู่ครับ ห่างโผล่ออกมาแล้วครับพี่น้อง พี่น้องเบิ่งตัวปลาครับผม มันจะห่างครับผม เดี๋ยวเปิดให้พี่น้องเบิ่งพร้อมกันเลยครับ โอ้ครับผม อย่างใหญ่เลยครับผม โอ้พี่น้อง น่าจะโลห้าครับผม หรือไม่ก็โลโลสามนี่ฮอดอยู่แล้วครับผมพี่น้อง มันๆครับผม ครับพี่น้องตอนนี้ผมก็ได้ยาม สามสี่หลังที่เพื่อนบอกมาเรียบร้อยแล้วครับ ครับผม ปลาครับ ปลาข้อ ใหญ่ตัวนึงครับ แล้วก็สองตัวงามๆครับผมพี่น้อง เดี๋ยวไปเทให้พี่น้องเบิ่งอยู่บ้านครับ เบิ่งผลงานของ เบิ่งผลงานของมือนี้ครับผม เทให้พี่น้องเบิ่งครับ ครับผม สามแต้มครับผม ตัวนี้ ไปชั่งดูแล้วครับได้โลสามครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องท่านใดที่ชื่นชอบคลิปหาอยู่หากินก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องผมนะเด้อครับผม ไว้พบกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ